สวัสดีครับผม ขอคนบ้านนอกครับ พามาเลาะเบิ่งผึ้งครับ พอแล้ว คือบ่ใหญ่ปานใดครับผม มียังลมพัดบึมๆอยู่ครับ ผมนำมาแต่พุ่นครับนำมาแต่ มันมีดอกทานตะวันอยู่หั่นครับผม ผมนำมามันโด่งไปพุ่นแล้วครับผมนึกว่ามันสิอยู่พุ่น มันพัด โค้งมาพี่ครับ แต่ว่า โตมันหลายครับหม้องหั้น มัน ผมย้านมันอ่อนครับผม ก็คือหย่อนๆอยู่ครับแต่ว่ามันหั้ง หนาครับผม ปล่อยไว้สิเหลือบ่ล่ะพี่น้อง ไอ้นายพรานหลายปานนี้ เดี๋ยวผมสิขึ้นไปเบิ่งครับผมจั่งใดก็ จั่งว่ากันครับผม เผื่อมันน้อยแต่ว่ามันแก่ครับ ขึ้นมาแล้วครับผม ว่าอ่อนแน่นอนครับ เบิ่งลมพัดวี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 เลยครับ ใหญ่เติบอยู่ครับผมว่า มันอยู่โล่งๆเลยครับเป็นแปลนเลย บ่น่าสิรอดนายพรานครับผม เป็นจั่งใดพี่น้อง ปล่อยไว้ก็ บ่น่ารอดครับ อืม อืม อะไรวะ เดี๋ยว ใส่ควนเบิ่งครับผม น้อยก็สิปล่อยครับ มันอ่อนกันครับ มีหมด นี่เลยครับ ยิ่งเลยล่ะ เอารุ่นครับผม ตัดเอาแต่หัวน้ำครับ ขอน้ำแล้วกันครับผม อุ้ยยังเลยครับผม โอ้ พอแล้วครับผม หัวน้ำก็เอาครับ พี่สวนครับผม ตอดครับ ตอดลูกนิ้วมือครับผม ว้าว ลงไปแห้ง ว่าแล้วอ่อนเหรอ แล้วก็เป็นหัวน้ำ ไม่ใช่คนไทย มันอาจจะอยู่ครับ ครับผมหัวน้ำ ดอกทานตะวันครับ ดอกเกสรมาหลายเถอะ <laughs> โอ้ ไปครับผมลงแล้วครับ ไว้ไว้ครับ เรือมันอยู่ครับผม นี่ครับผม ไปครับผม หัวน้ำหวานได้หลายตัวอยู่ครับ เดี๋ยวปล่อยไว้ครับผม มันสิอยู่บ่ บ่ได้ใส่ขวนหลายครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเออไปแล้วครับ ลงมาแล้วครับผม ครับ ตอนไว้ครับผม ดูว่าจะอยู่บ่ ยังมาลุ้นกันอีกครับสิบสี่สิบห้ามื้อ นะครับผม ตอดครับผม ฆ่าเลยครับ เฮ้ย ล่าเหล็กเหล็กในครับ นี่ครับผม ค่าเกดีครับ โอ้ตัดเกสรติดอีกแล้วครับผม แต่แต่หัวน้ำครับ ดับฟืนดับไฟดีๆเด้อนายพรานทั้งหลายเลยครับผม ช่วงนี้ อากาศมันแห้งแล้งครับผม ดับไฟดับนั่นดีๆครับผม ไม่ ว่าอ้อยเขาเจ้า ไปต่อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ คนบ้านนอกครับผม